สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องดังหลังข่าวประจำค่ำคืนนี้กับผมเสกสมแจ้งจัดแจ้งจิตนะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นขณะนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบกับประชาชนในประเทศเพียงอย่างเดียวนะครับสัตว์เลี้ยง อย่างเช่นลาช้างซึ่งถือว่าเป็นขนาดใหญ่ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ช้างจำนวนหนึ่งครับเคลื่อนย้ายออกจากปางเพื่อกลับถิ่นฐานคนเลี้ยงก็กลับมาทำนาทำไร่หากินเอาตัวรอดนะครับแต่ว่าโควิด ระบาดระลอกใหม่ มีการติดเชื้อไวรัสกระจายไปทั่วประเทศดูเหมือนว่าจะซ้ำเติมให้สถานการณ์ปางช้างเลวร้ายมากขึ้นไปอีก ตลอดปีที่ผ่านมาต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปางช้างและองค์กรที่ทำงานเกี่ยวข้องกับช้าง พยายามรณรงค์รับบริจาคสนับสนุนการเลี้ยงช้างและดูแลช่วยเหลือสุขภาพช้างทั้งด้านอาหารช้างและเงินเพื่อช่วยเหลือช้าง นายธีรพัฒน์ตรังปราการนายกสหพันธ์ช้างไทยบอกว่า สถานการณ์โควิดขณะนี้นะครับส่งผลให้ปางช้างที่หลงเหลืออยู่และมีช้างเลี้ยง และมีการเลี้ยงช้างอยู่ที่ปางเนี่ยไม่มาก ก่อนเหมือนก่อนที่จะมีเกิดโควิดที่เกิดขึ้น ซึ่งมีจำนวนประมาณสักสองร้อยห้าสิบปางนะครับ ตอนนี้ปางช้างส่วนใหญ่ปิดชั่วคราวเหลือแต่ปางที่ เป็นเจ้าของเอง
น้องก็ถึง
นะครับบางปางในเชียงใหม่บางที่ มีช้างหกเชือกมีควานดูแลสองคน เพราะว่าปางช้างไม่มีรายได้จากการจ้างควานนะครับส่วนปางที่เช่าช้างมาเพื่อรองรับธุรกิจท่องเที่ยว ทั้งในเชียงใหม่พัทยาและก็อีกหลายจังหวัดในภาคใต้ปิดกิจการเกือบทั้งหมด ช้างที่มาอาศัยปางอยู่นะครับเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างเช่นสุรินทร์บุรีรัมย์ตาก รวมแล้วกว่าหนึ่งพันเชือก
รัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีช้างอยู่ในความดูแลถึงสิบเชือก
จากช้างเลี้ยงสามพันเชือกในไทยนะครับ นายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยบอกว่าหลายคนมองว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวใช้ช้างเพื่อธุรกิจ
จากการดูแลด้วยความรักความเอาใจใส่ รายได้เพื่อจุนเจืออาหารและความเป็นอยู่ บนพื้น
แต่ข้อดีปางช้างนะครับมีโครงสร้างพื้นฐานมีสวัสดิการมีระบบยาและสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับแต่ตอนนี้ช้างกระจายออกนอกปางไม่มีที่อยู่ชัดเจนคนเลี้ยงจะพาไปคนเลี้ยงจะพาช้างไปเลี้ยงตามชายป่าแล้วก็ทำการเกษตรหลายเคสกว่าคนเลี้ยงจะรู้ว่าช้างป่วยก็ล่าช้านะครับบวกกับพื้นที่ห่างไกลก็ทำให้ช้างนั้นขาดโอกาสในการเข้าถึงการรักษาอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ
อย่างแม่มาลัยเนี่ยก็
โควิดตอนนี้นะครับก็ทำให้ภาคการท่องเที่ยวที่พัทยาชลบุรีเดือดร้อนหนักนะครับควานช้างพร้อมช้างห้าเชือกตามที่คุณผู้ชมเคยเห็น ข่าวก่อนหน้านี้นะครับตกงานเดินทางกลับสุรินทร์เพราะว่าอยู่ไม่ไหวนะครับแล้วที่สำคัญนักท่องเที่ยวก็ไม่มีไร้เงินที่จะอยู่กินเป็นแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะครับซึ่งชาวบ้านเองก็ตัดสินใจที่จะนำช้างกลับบ้าน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับสำหรับครอบครัวควานช้างนับสิบชีวิตที่พากันเดินออกจากจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าสุรินทร์นะครับแล้วก็ไปแวะพักเพื่อ ให้ช้างนั้นกินหญ้าข้างทางนะครับเพราะว่าผู้ที่เลี้ยงช้างก็บอกว่าช้างทั้งหมดห้าเชือกนะครับเดินออกจากที่ทำงานซึ่งเป็นฟาร์มช้างขนาดใหญ่พื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงชลบุรีกลับไปที่สุรินทร์นะครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้ หลายคนแล้วนะครับผู้สื่อข่าวก็ตรวจสอบ แล้วก็พบว่ากลุ่มควานช้างเนี่ยก็พาช้างเดินเท้ากลับบ้านจริงๆนะครับเป็นช้างพลายขนาดใหญ่ห้าเชือกนะครับแล้วก็จะมีรถโดยสารกระบะสองคันประกบหน้าหลังเพื่อความปลอดภัย เดินไปตามเส้นทางริมขอบอ่างเก็บน้ำมาบประชันอำเภอตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงชลบุรีนะครับ สอบถามนางสาวนภาลัยหมายงามแล้วก็เล่าว่าพาครอบครัวและก็ญาติห้าครอบครัวเดินทางจากสุรินทร์เพื่อมาทำงานที่ฟาร์มช้างตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงได้ประมาณสักห้าปีกว่านะครับแล้วก็ได้นำช้างมาด้วยห้าเชือก เป็นช้างพลายสี่เชือกแล้วก็ช้างพังหนึ่งเชือก มารับจ้างพานักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมตามธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ ในอดีตก็ได้รับเงินค่าจ้างของช้างพร้อมควานจากทางฟาร์มนะครับในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเชือกรวมกับค่าทิปในแต่ละเที่ยวก็สามารถมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดีแต่ว่าปรากฏหลังเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยหายไปทั้งหมด ไม่มีเข้ามาเลยนะครับทำให้ฟาร์มเนี่ยขาดรายได้ แล้วที่สำคัญก็คือเกิดภาวะขาดทุนอย่างหนักส่งผลมาถึงควานและช้างที่ถูกงดจ่ายเงินเดือนทั้งหมดไป ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าประมาณปีเศษนะครับจึงทำให้ ได้แต่รอความหวังว่าเมื่อไหร่สถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติครับ
ทีนี้ก็เลยว่า แต่ตัดสินใจกันว่าจะพาช้างกลับไปที่บ้านเกิดค่ะที่สุรินทร์ค่ะ
อืมเมื่อก่อนทำงานอยู่ที่พัทยานี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เงินเดือนสักเท่าไหร่
ก็ เงินเดือนหมื่นห้าค่ะ แล้วก็มีทิปต่างหากอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้มานานหรือยัง
ไม่ได้มาตั้งแต่โควิดมาหนึ่งปีกับอีก
เป็น เป็นปีแล้วค่ะ
สี่เดือนแล้วค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงต้องใช้วิธีการเดินทางกลับ
เพราะว่าหนึ่งพวกเราก็ไม่มีรายได้มานะคะ เป็นหนี้เป็นสินถ้าจะไปกู้ยืมเงินมาอีก มาขนช้างอีกก็ เยอะค่ะแล้วทีนี้ก็ที่บ้านก็ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรให้กินอยู่ค่ะ
ไปบ้านก็ คือเราไม่ได้ทำอะไร
เราไม่ได้ทำอะไร
แล้วจากนี้ไปสุรินทร์เนี่ยใช้ระยะเวลาการเดินทางยังไงฮะกี่วันกี่เดือนกี่อะไร
ก็ตีไว้น่าจะสองอาทิตย์ค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะประมาณนี้นะคะ
ก็คือ
คือเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็พักตามทางไปค่ะ
แล้วผู้คนที่เขาเห็นเพราะเรามีการติดป้ายนี่ผู้คนเขาตอบรับกระแสยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ
ก็ดีค่ะให้
คนไทย
อาหาร
ก็มีอาหารให้ช้างด้วยอาหารให้คนด้วยค่ะก็มี ให้ค่าน้ำมีน้ำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ค่าเดินทางก็มีค่ะ ก็คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆค่ะขอบคุณคนไทยมากๆค่ะที่ไม่ทิ้งพวกเรา
ที่ต้องพาช้างเดินเท้ากลับก็เพราะว่าไม่มีเงินจ้างรถบรรทุกนะครับแล้วก็ตลอดตลอดของการเดินทางก็จะให้ช้างแวะกินหญ้าแบบนี้นะฮะ สักสองอาทิตย์นะครับก็จะเดินทางถึงบ้านที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ระยะทางประมาณสักห้าร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับครอบครัวทั้งหมดก็จะ หาจุดแวะพักค้างแรมตามริมถนนเรื่อยไปนะครับ นี่นะฮะ ไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้นนะครับตอนนี้สัตว์ก็ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ การพาช้างเดินเท้ากลับบ้านนะครับก็หลายทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเพราะอะไรมีนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่การพาช้างเดินเท้ากลับบ้านจะทำให้ภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมช้างเลี้ยงที่อยู่ตามปางเสียหายไปหรือไม่สอบถามกับคุณอิทธิพันธ์ขาวละไมผู้จัดการวางช้างอยุธยาและพะเนียดตอนนี้คุณอิทธิพันธ์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณอิทธิพันธ์ฮะตอนนี้พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับเรื่องของพิษโควิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ปางช้างหลายแห่งต้องประสบปัญหาครับ
อ๋อนี่ผมโดนมาประจำอยู่แล้วโดนตั้งแต่โควิดตั้งแต่ปีกายแล้วครับคุณเสก
อืม ครับ ของคุณอิทธิพันธ์มีการปรับตัวยังไงฮะ
อืม คืออย่างนี้ครับทุกคนเนี่ยนะครับทุกปางช้างทั่วประเทศเนี่ย ก็ปรับตัวปรับใจ กับสถานการณ์อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้โดนคนเดียวเราโดนกันทั้งประเทศ
อืม
แต่พอดีโจทย์มันก็คือช้างเนี่ยมันกินเยอะ
อืม
กับเงินเดือนควานช้าง
ครับ
นี่ปางช้างสองร้อยห้าสิบแห่งเนี่ยนะครับเขาก็ต้องประหยัดประโยชน์ประสิทธิภาพต้อง save save ตัวเองหมายความว่าองค์กรมันต้องอยู่ได้พนักงานพออยู่ได้บางที่เขาก็ลดเงินเดือน
อืม
แต่โจทย์ของมันคือปางช้างไหนที่มีช้างเยอะมันลดอาหารช้างไม่ได้คุณเสก
อืม
มันก็เลยมีทางภาคเหนือเนี่ยเขารัดเข็มขัดด้วยกัน ควานช้างก็ยินดีที่จะกลับบ้าน นะครับแต่ส่วนอยุธยาเนี่ยมันกลับไม่ได้เพราะเป็นช้างของเราทั้งหมด
อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนจากซื้ออาหารมาเป็นการไปเลี้ยงในที่ว่างเปล่าแล้วทุกคนก็ช่วยกันหาอาหาร
อืม
นะครับ คือเราทางเชียงใหม่เองก็พยายามจะเซฟอย่างเงี้ยนะครับก็คือร่วมด้วยช่วยกันใคร มีเงินที่จะพอหาได้ก็หยิบยืมตอนนี้รัฐบาลโดยธกสก็ให้ชาวช้างกู้ได้ในวงเงิน ช้างเชือกหนึ่งสามแสนบาทปางช้างก็กู้ได้วงเงินตั้งแต่หนึ่งล้านบาทถึงสิบล้านเนี่ยนะฮะโดยใช้ช้างเป็นหลักประกัน
อืม อืม อืม
เอาปางช้างต่างๆคือรัฐบาลก็พยายามยื่นมือมาช่วยนะครับคุณเสกและสำคัญ ทุกคนก็รัดเข็มขัดแต่คุณเสกเห็นไตเติ้ลในเรื่องของพัทยาใช่ไหมฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับเราก็ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์พี่น้องชาวช้างเราเพราะว่า คนเลี้ยงช้างมันจะตกอับอย่างนี้ครับก็คือ พอเกิดวิกฤตเนี่ยบางบางผู้ประกอบการเขาก็แบกภาระไม่ไหว นี้ควานช้างเองเนี่ยลึกๆแล้วเขาก็กลับบ้านกันไปสักหลายร้อยเชือกแล้วล่ะครับ
อืม
ตอนนี้พอกลับไปบ้านมันก็ประสบปัญหาเพราะถ้าอีสานมันแล้ง
อืม
แต่นี้เหตุของการที่ ควานช้างจะเดินกลับจากพัทยาเนี่ย ผมประสานคุณผ่านมูลนิธิเพื่อนช้างผ่านสมาพันธ์ ช้างไทยซึ่งเป็นพี่น้องทางภาคเหนือเนี่ยเขายินดีเอารถไปรับ ไปส่งให้นะครับ
อืม
คือช้างเนี่ยมันอยู่ดีๆจะเดินกลับเนี่ย ซึ่งสมัยก่อนเขาก็เดินกัน แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปทั้งนั้นนะคุณเสก
ครับ
สังคมมันมีโซเชียล
เออ
แล้วเขาก็แฝงไปได้รับเงินบริจาคซึ่งตรงเนี้ยผมก็พยายามจะปิดเคสด้วยกันสมาพันธ์ก็ส่งรถไปรับแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็ทำใบย้ายช้าง
อ๋อ
นะครับใบใช้ช้างนี่ผ่านกรมปศุสัตว์เพราะว่าช้างผ่านจังหวัดต่างๆมันต้องรับอนุญาตจากกรมปศุสัตว์
ครับ
ก็ช้างคงเดินกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
อืม
ก็เรียนว่าคุณคุณเสกฮะคืองี้โลกนี้มันมีโซเชียลมีเดียเนาะ
ครับ
ชาวช้างเองก็ไปเปิดเพจ เฟซบุ๊ก รับบริจาคเล่าเรื่องความทุกข์ความยากซึ่ง อันนี้ถือว่าในฐานะ เข้าใจเพราะคนไทยชอบทำบุญ
ครับ
นะครับผมก็รอแค่ว่า ถ้าโควิดมันคลายตัวมีวัคซีนแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ก็ ควานช้างน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
อืม
อย่างที่อยุธยาเองเราก็อาศัยเสาร์อาทิตย์นะฮะวันธรรมดาก็เงียบเหงาคุณเสกครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเราวันหนึ่งเฉพาะค่าอาหาร สามสี่หมื่นบาท
เออ
วันนี้เราก็ประหยัดประโยชน์ด้วยกันบอกบุญนะต้องขอบคุณ แฟนคลับทุกปางช้างจะมีแฟนคลับเขาก็เอาอาหารมาบริจาคกันนี่แหละมันก็ทำให้
ครับ
safety ไปในระดับหนึ่ง
ครับ ต่อเชือกต่อตัวเนี่ย
อ่า
กินอาหารต่อวันเยอะไหมครับ
คือถือตามหลักการแล้วช้างเนี่ยมันกินอาหารประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักช้างผมหนักสามตัน
อืม
ตัวใหญ่นะมันก็จะกินสักสามร้อยกิโลแต่ลึกๆมันก็ไม่ถึงหรอก
อืม
นะครับไม่ถึงหมายความว่าบางทีมันก็อย่างกินต้นกล้วยมันก็กิน กินหยวกอย่างเงี้ยนะฮะกินมันแก้วถ้าคิดเป็นเงินแล้วมันก็
ครับ
หลายเงินแต่เนื่องจากสภาพภูมิประเทศแต่ละพื้นที่คำว่าประหยัดประโยชน์เนี่ยมันก็จะมีที่สาธารณะมีแปลงหญ้ามีที่ดินว่างเปล่าก็อาศัยไปผูกกันได้นะครับ
ครับ
ก็เรียนว่ามันยังต้องใช้เงินอยู่เหมือนกันอย่างอยุธยาเองเนี่ยลอส ว่าง่ายๆเนี่ย ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่าต้องจ่ายเดือนละล้านเนี่ยคุณเสก
อืมอืม
เขาแบกมาปีกว่าแล้วเนี่ย
ครับ คือ คือคุณอิทธิพันธ์ก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสำหรับการพาช้างเดินเท้ากลับแบบนี้ใช่ไหมฮะ
คือมันมองได้สองมุม
อืม
พิเศษก็คือ ประชดสังคม
อืม
ซึ่งเราไม่อยากให้ทำ
อืม
กับสอง บอกบุญเราก็ช่วยได้แต่ตอนนี้ไปโพสต์เฟซไปลงสื่อแล้วก็รับบริจาค
อืม
และสื่อเองก็ไปเล่นกันเยอะแยะเลยแทนที่จะยื่นมือไป รถกลับบ้านเนี่ยมันแค่หมื่นกว่าบาทคุณเสก
ครับ
แต่พอดีผมก็พยายามจะบอกว่าไปทำข่าวอื่นก่อนดีกว่าไหมตรงนี้เราพยายามประสานใต้ดินอยู่
อืม อืม
คือคือพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าว่าพวกพี่น้องเราเองแต่ว่ามันเป็นตามยุคตามสมัยนะฮะคุณเสกเราก็ต้องพอเข้าใจ
ครับ
แต่ลึกๆแล้วคุณโซเรด้าแล้วก็เครือข่ายสมาพันธ์ช้างไทยก็ยื่นมือไปช่วยแล้วครับ
ครับ
โดยผมเนี่ยประสานไปเองนี่แหละแต่ว่า อ่า ก็พี่น้องชาวช้างเราพยายามจะช่วยแก้ปัญหานะครับคุณเสก
ครับ หลังโควิด คลี่คลายแล้วถ้าสถานการณ์มันกลับมาเกือบจะปกตินี้อยากจะให้เขาช่วยเหลือเรื่องอะไรไหมฮะ
พี่เสกอย่างนี้ คำว่าขอความช่วยเหลือคงไม่มีเราต้องปรับตัวผมจะใช้คำว่าอย่างนี้
อืม ครับ
ปรับตัวเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
อืม
คือหลังจากโควิดเนี่ยวิถีชีวิตการท่องเที่ยวมันคงจะเปลี่ยนไป
ครับ
มันก็มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีกำลังซื้อ นะครับกำลังซื้อหมายถึงเดิมเนี่ยตลาดช้างเนี่ยไปพึ่งชาวจีน
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ทำให้ช้างไปอยู่ในปางช้าง นี่เราปรับตัวตอนนี้รัฐบาลในการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงเกษตรพยายามจะ แต่งตัวปางช้างทุกปางให้เข้าสู่มาตรฐาน
อืม
แล้วก็พยายามจะอบรมควานช้างเพื่อ กระแสเรียกร้องเรื่องทารุณกรรมสัตว์
ครับ
ผมก็มองว่าไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวกลุ่มเอเชียเราด้วยกันหรือยุโรป เราก็คงต้องโปรโมทให้เขาเข้าใจถึงวัฒนธรรมของช้างไทย
อืม
มันก็น่าจะกลับสู่ภาวะปกติ เดิมเนี่ยมันก็เรียกว่าธุรกิจมันอยู่ที่ขาใครขามัน
ครับ
อย่างชาวจีนเขาจะมีราคาขายอีกราคาหนึ่งญี่ปุ่นขายอีกราคาหนึ่งยุโรปขายอีกราคาหนึ่ง
อืม
แล้ววิธี ทำ เรียกว่าธุรกิจท่องเที่ยวเกี่ยวกับช้างเนี่ยมันมีหลายแบบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือ เขาเรียกว่าไป day care ไปช่วยกันดูแลช้าง นะครับแล้วก็ทำแพ็กเกจไปอยู่กับช้างหนึ่งวัน
อืม
ไปทำอะไรไปอาบน้ำไปป้อนอาหารเนี่ย
อืม
มันก็มีเทคนิคของแต่ละปางช้างแต่ละภูมิประเทศ
อืม อืม
ผมก็มองว่ารัฐบาลเราเองก็ ก็พยายามจะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพอนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะครับก็เรียนว่ามันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางภูเก็ต วัดวังวิวแล้วเองก็ต้องมาเที่ยวกับช้าง
ครับ
พอมาเที่ยวกับช้างมันก็ทำให้เงินรายได้หมุนเวียนน่ะคุณเสกมันก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติแหละฮะผมก็ต้องเรียนว่ารอเวลา
อืม อืม
วันไหนเมื่อไหร่อย่างไรท่านเอง
ครับ เรื่องของการ เปิดให้ขึ้นทะเบียนควานช้างเป็นไงบ้างฮะ
คืออย่างนี้สำนักมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยเราก็ขึ้นจากสำนักนายกเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมายกระดับเรื่อง จัดอบรมควานเหมือนทำมันใบขับขี่
ครับ
เนาะประมาณนี้ก็คือเอาเอาช้างมันมี สามพันแปดร้อย เชือก ก็ควาน สามพันแปดร้อย คนเนี่ยมาจัดมาอบรมมาให้ความรู้
อืม
ได้ร่วมมือจากสถาบันคชบาลแห่งชาติมูลนิธิช้างกรมปศุสัตว์และก็พวกผมเนี่ยแหละ
ครับ
ก็คืองี้เราพยายามจะแต่งตัว อาชีพเลี้ยงช้างให้มันเป็นมืออาชีพนะเหมือนกับ อาชีพเลี้ยงม้าเนี่ยเป็นจ็อกกี้เป็นฟาร์มให้ดีแต่ทุกอย่างมันคือต้นทุน
ครับ อืม ครับ
การผลิต แต่ผมว่าทิศทางมันก็คงจะดีขึ้นนะพิเศษก็คือตอนนี้ช่วงโควิดก็รีบแต่งตัวกันให้สวยงามรอนักท่องเที่ยวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการพัฒนาแล้วในเรื่องของ การจัดการมาตรฐานปางช้างเรื่องการทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ ควานช้างก็มีการอบรมให้ความรู้มีความรู้ในเรื่องของการ จัดการช้างดูแลช้างนะฮะก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นเพื่อ
ครับ
อวดสายตาชาวต่างประเทศ
ครับ
ว่าประเทศไทยเรามีการ เตรียมความพร้อมนะครับ
ครับคือหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเมื่อก่อนก็ไม่มีควานช้างก็ไม่มีใบอนุญาตไม่มีอะไรแต่ว่าก็ยังเลี้ยงได้แต่ว่าพอมารอบนี้เนี่ยเราทางรัฐรัฐเองพยายามที่จะเหมือนทำใบขับขี่ให้กับคนเลี้ยงช้างเนี่ยประโยชน์มันจะได้ยังไงครับ
คืออย่างนี้มันเหมือนกับเอางี้พี่เสกผมก็พยายามจะช่วยจูนนะนะจูนทั้งควานทั้งเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็เรียนว่างี้คนขับรถได้ทุกคน
ครับ อืม
แต่ต้องมีใบขับขี่อ่ะพี่เสกอย่างนี้ละกัน
ครับ
พี่ใบขับขี่ก็ถือว่าผ่าน
อืม
ว่าได้เรียนได้อบรมมาแล้วแต่ควานช้างโดยอาชีพแล้วเนี่ยทุกคน
อืม ครับ
เป็นโดยกำเนิดเกิดมาจากบรรพบุรุษพ่อแม่สอนมา
ครับ
ก็เรียกยกระดับนะผมเรียกว่ายกระดับมาตรฐานสู่สายตาชาวโลกแล้วกัน
ครับ
นะครับใบขับขี่มันก็โชว์ให้เห็นว่าคุณมีการอบรมรู้จักระบบระเบียบ
ครับ
นั้นใบขับขี่ที่จะเป็นควานช้างเนี่ยมันก็เป็นยกให้เห็นว่าคุณมีการอบรมในสายตานะหนึ่งสองสามสี่ดูแลช้างเป็นรู้เรื่องการศึกษาพยาบาล
ครับ
นะครับก็ ก็ภาพรวมถือว่าออกมาดีแล้วกันนะพี่เสกเพราะว่าเดิมไม่มีใครสนใจใส่ใจวันนี้มีคนมาทำใบขับขี่ช้างให้ก็ถือว่า สุดยอดอาจจะเป็นเจ้าแรกของโลก
ครับ
ที่ให้เกียรติกับอาชีพควานช้างครับ
ใบ ครับครับใบ ใบอนุญาตที่จะให้ควานช้างสำหรับการประกอบอาชีพนี้ฮะคุณอิทธิพันธ์ครับอันนี้จะใช้สำหรับประจำตัวช้างตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าสามารถ
ไม่ไม่ใช่ควานควานควานเราจะแยกเป็นเป็นระดับก็เหมือนประถมมัธยมอุดมศึกษานี่แหละ
ครับ
เป็นการสะสมแต้มซึ่งตอนนี้อยู่ในการ ร่างระเบียบอยู่ก็คือคงต้อง
อืม
มีการให้ความรู้ควานช้างในเรื่องของ
ครับ
กระแสเรื่องทารุณกรรมสัตว์
ครับ
ก็คือควานมันเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเรามาทำให้เห็นว่ามีการอบรมการศึกษาทบทวน
ครับ
เหมือนวิชาชีพอื่นนะฮะหมอก็ต้องมีการ train พยาบาลก็ต้องมีการอบรม
อืม
พี่เสกเองก็ต้อง train ใช่ไหมนะครับเป็นสื่อก็ให้เข้ากับทันสมัยยุคดิจิตอลหนึ่งสองสามสี่
ครับ อืม ครับ
ก็ถือว่าดีมากที่รัฐบาลให้เกียรติให้สถาบันพัฒนาคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ย ยกขึ้นมามันก็พอแปลภาษาอังกฤษก็เห็นว่าควานช้างไทยได้รับการพัฒนามือเป็นมืออาชีพมากขึ้นมีความรู้ทางด้านสัตวิทยา
ครับ
แล้วก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ส่วน division เนี่ยหรือว่าคลาส ของ ใบอนุญาตควานช้างเนี่ย ผมมองว่าตรงนี้มันจะขายได้ในอนาคตถ้าเราเปิดโอกาสให้
อืม
เป็นเหมือนโรงเรียนอินเตอร์นะคุณเสกก็คือควานช้างชาวต่างประเทศมาอบรมมาเรียนกับเราก็ประเทศไทยเป็นสถาบันวิชาชีพคชศาสตร์แห่งชาติ
ครับ ครับ
แห่งโลกอะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่ามันก็จะออกมาดี
ครับ
ตอนนี้เราแต่งตัวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวว่าประเทศไทยเรามีการแต่งตัวเตรียมตัวปางช้างก็จะเข้าสู่มาตรฐาน
ครับ
มีสัตวแพทย์เข้ามาดูแลควานช้างได้รับการอบรมครับ
ครับอันนี้อันนี้จะเป็น อาชีพหนึ่งหนึ่งไหมครับที่เราเหมือนกับว่าเราจะสงวนสิทธิ์ไว้ให้เฉพาะคนเลี้ยงช้างอย่างเดียวไม่ใช่ว่าใครที่อยาก จะเลี้ยงก็มามาสวมรอยหรือว่ามาเลี้ยงแบบนี้ได้ฮะ
คือเด็กถ้ามันงี้มันไอ้สวมรอยเนี่ยคนมันไม่มีช้างหรือมีช้างแล้วมาเลี้ยงไม่ได้เนี่ย
อืม
มันคงเป็นไปไม่ได้เหมือนกับบอกอาชีพ คนไทยต้อง อาชีพสงวนมันไม่ไม่ไม่สงวนหรอกใครมาเรียนก็ได้แต่ว่าคุณต้องมีความรู้เสร็จแล้วคำว่ามืออาชีพเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิต
ครับ
เป็นเรื่องของวัฒนธรรม
อืม
คนต่างประเทศเขาก็ไม่รักช้างเท่าเราหรอก ไม่มีใครรักช้างเท่ากับอาชีพควานช้าง
ครับ
นั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพมีความผูกพันอาจจะหนึ่งพ่อแม่เป็นควานช้าง
อืม
สองมีความรักความผูกพัน
ครับ
ส่วนการพัฒนาอาชีพควานช้างที่บอกมีใบประกาศเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นว่า คุณคือมืออาชีพตัวจริง
อ่าครับ
แล้วในวันนี้ก็เรียนว่าลึกๆแล้วเนี่ยพี่น้องชาวไทยเราก็ วางมือไปจากอาชีพควานช้างเยอะเราต้องใช้พี่น้องชาวกะเหรี่ยง
ครับ
พี่น้องชาวเขมรหรือพม่าบางคนด้วยซ้ำที่เขามีประสบการณ์นะเข้ามาก็ก็คือ
อืม ครับ
วันนี้เราประเทศ เอ ซี นะใครเข้ามาประกอบอาชีพมีคนงานมันก็ปรับตัวกันไป
ก็ได้ ครับ
คุณจะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ชาวพม่าขายก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยเจ้าของเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ครับ
ก็ก็ก็ถือว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ยุคปัจจุบันนะนะคุณเสก
อืม ครับ ครับขอบพระคุณคุณอิทธิพันธ์นะครับสำหรับข้อมูลเรื่องช้างในวันนี้นะฮะ
ครับผมยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับคุณ คุณอิทธิพันธ์ขาวละไมนะครับผู้จัดการวังช้างอยุธยาและพะเนียดนะครับก็ หลายคนที่สงสัยนะครับว่าเอ๊ะ การนำช้างออกไปแบบนี้ทางกลุ่มคนเลี้ยงช้างจะมีแนวทางการช่วยเหลือสำหรับช้างที่กำลังประสบปัญหาในช่วงสถานการณ์โควิดแบบไหนรวมถึงการขึ้นทะเบียนควานช้างนะครับอย่างที่คุณอิทธิพันธ์บอกไปก็คือทำลักษณะคล้ายๆกับใบขับขี่นะฮะประจำตัวให้สำหรับควานช้างนะครับว่ามีมาตรฐานมีเกณฑ์สำหรับการดูแลช้างนะครับอย่างน้อยๆก็เพื่อเป็นการแก้ปัญหาหลังจากที่มีการมองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์อย่างที่คุณอิทธิพันธ์บอกไปด้วยนะครับและในช่วงวันหยุดสงกรานต์แบบนี้ครับคุณผู้ชมชลบุรีครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตอนนี้ก็เปิดส่วนแสดงใหม่นะครับดินแดนลี้ลับสัตว์ป่าอเมซอนชวนชมงูยักษ์อนาคอนดาเขียวที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกครับ เนี่ยนะฮะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดนะครับคุณอนุพงษ์อนนท์ก็เปิดส่วนแสดงใหม่ที่ชื่อว่า Amazon The Lost World หรือว่าดินแดนลี้ลับอเมซอนมีการเปิดตัวงูยักษ์อนาคอนดาเขียวราชาแห่งลุ่มน้ำอเมซอนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม เด็กๆชอบมากนะฮะ นี่นะครับ คือนี่ถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่ที่มีการเปิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่แถวแถวชลบุรีหรือว่าอยากพาเด็กๆเนี่ยนะฮะลูกๆหลานๆไปเที่ยว สวนสัตว์ในช่วงนี้นะครับก็ไปกันได้นะฮะที่สวนสัตว์เปิดชลบุรีนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นการ เปิดตัวงูยักษ์การแสดงนะครับให้คนได้ชมอนาคอนดาเขียวซึ่งถือว่าเป็นราชาแห่งลุ่มน้ำอเมซอนนะครับเป็นงูที่ไม่มีพิษแต่ว่ามีขนาดใหญ่และน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลกนะครับตัวเมียก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ชอบอาศัยอยู่ในหนองบึงตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้แถบลุ่มน้ำอเมซอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่หาชมได้ยากนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ป่าอีกหลายชนิดนะครับทั้งตัวกินมดยักษ์ตัวแทนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลิงกระรอก เป็นลิงตัวเล็กและก็น้ำหนักเบามากนะครับเต่าเรดฟุตอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมถึงนกบลูแอน โกลมาคอนะครับแล้วก็หนูยักษ์ คาปิบาร่าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเป็นไงฮะหนูยักษ์คาปิบาร่าเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่ ใช้ฟันแทะ นะครับพืชผักแล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมในช่วงสงกรานต์ด้วยแล้วก็จะเชิญคุณผู้ชมนะครับร่วมสักการะและส่งน้ำ พระบรมสารีริกธาตุรวมถึงกิจกรรมคลายร้อน ถึงบูธโปรโมชั่นกิจกรรมเล่นเกมรับของที่ระลึกร่วมสนุกผ่าน Facebook ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว Open Zoo นะครับมีให้ลุ้นรับรางวัลมากมายครับอ่ะไปชมกันได้นะครับช่วงวันหยุดสงกรานต์แบบนี้ไม่มีไปที่ไหนก็ที่ที่นี่แหละครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีครับ ฝากกันไว้นะครับ ช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ เพราะฉะนั้นออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสสวมหมวกนะครับ ที่สำคัญดื่มไม่ขับจะช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลนี้ได้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องดังหลังข่าวประจำค่ำคืนนี้ผมเสกสมแจ้งจิตและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ